ไอ้โหมดนี้เขาบอกว่า hardcore ดูซิว่ามันจะ hardcore สักแค่ไหน แตก แตกเฮือแม่งสมก็เป็น hardcore เฮ้ยไอ้พวกนี้มันไม่มี skin ทำไมมันเก่งกันจังวะ หรือผมลืมโหลดทรัพยากรวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไง โอ้ยโอ้โหไฟเผา โอ้ยโอ้ยมันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเฮ้ย แล้วมัน hardcore ตรงไหนวะเฮ้ยมันก็เหมือนโหมดปกติปะวะ เฮ้ยนี่หมาใครเนี่ย เอาหมามันนี่วะ จ้าเอ๋ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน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  เอาไม่มี โอ้ยหนอมันยังไงกันครับเนี่ยผมไม่ไหวละ มันต้องเจอนี่โล่มหาการเฮ้ย ย่า ไหนอีก เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเป็นไง นั่นไงเป็นอย่างนี้แหละ